อร่อยชอบ งั้นทุกคนเห็นใกล้ๆอ่ะสวัสดีอ่ะคุณโกศลสวัสดีค่ะ มาเด้อนะคะ เช้าๆอย่างนี้นะคะ กาแฟเด้อกาแฟกาแฟ เช้าๆใช่ไหมหนาวก็หนาว <laughs> สวัสดีทุกคน <chuckles> หนาวก็หนาวใช่ไหมคะทุกคนบอกว่า ไม่อยากจะอะไรคอมเมนต์เลย <chuckles> ไม่อยากคอมเมนต์เลยมันหนาวประมาณนั้น <chuckles> อืม โอ้ย แสงแดดเด้อนะคะ อันเนี้ยกาแฟเนี้ยใส่กาแฟก็จริงนะคะ แต่เรามามาใส่น้ำผึ้งทุกคนมันจะมีความอะไรอ่ะ คือมันมีความอร่อยในตัวของมันนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะใส่น้ำผึ้งใส่มะเขือเทศนะคะ เอามะนาวใส่นิดนึงอ่ะไปดูย้อนหลังนะคะ ไปดูย้อนเอานะคะ ใส่ไปแล้วนะเมื่อกี้นี้นะคะ อืมนี่อยู่ในขั้นตอนของการกินแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ย ดูนะคะ อร่อยมาก ต้องไปทำต้องไปลองทำนะคะ ไปลองทำดูหน้าตาคนกินนะ อืม คือได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์ได้รสชาติ รสชาติของกาแฟนะคะ ไปลองไปลองเบิงลองเบิงนะคุณโกศลนะคะ ไปลองดูนะคะ นี่จะกินหมดแล้วนะคะเนี่ยใส่เข้าไปเป็นลูกแล้ว อืม ใส่เข้าไปแบบว่า กินกันแบบ กินกันหมดลูกนึงอะนะคะ ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะอร่อย เราก็ปรุงไป เอานู่นใส่ เอานี่ใส่ทุกคน แทนสลัด แทนนู่นแทนนี่นะคะ อร่อยจริงๆนะคะ อืม แล้วก็เจอแสงแดดมาแบบนี้ก็จะได้รับความ <coughs> อะไรอะ อุ่นๆ อุ่นๆนะคะ เราจะได้รับความอุ่นจากแสงแดดนะคะ แปดโมงเนี่ยหนูชอบเวลานี้นะคะ อ่า ทุกคน อืม พี่เหมียว <chuckles> มามามาพี่เหมียว จะกินหมดแล้วเนี่ย อะไรอะไรล่ะสาววีโอ พี่หมิว พี่หมิว มามามาเย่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 หนาวบอหนาวบอ มาเด้อพี่หมิวมาเด้อนี่นะคะ อันไหนละน้อง <laughs> พอๆกับพี่นิด พี่นิดไปไหนไปเกี่ยวขาพี่นิด <laughs> ยังละน้อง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 สาววีโอ <laughs> ใช่ไหม <laughs> อ่ะ อะไรล่ะ อะไรล่ะนะคะ พี่หมิว พี่หมิวมาเด้อนะคะ จะหมดแล้วเนี่ยนะคะ กินอะไรจ๊ะ กิน <laughs> กินกาแฟ กินกาแฟกับอะไรอ่ะ กับมะเขือเทศนะคะ อืม กินกาแฟกับมะเขือเทศนะคะ อร่อยจริงๆนะคะ เช้าๆแบบนี้นะคะ เราก็มาเจอแสงแดดที่แบบว่า อืม เป็นแสงแดดที่แบบสวยนี่ทุกคน แสงธรรมชาติคือแบบหนูชอบแสงเวลานี้ไงนะคะ กินอะไรกินอะไรกินอะไรกินกาแฟนะคะ กาแฟ กาแฟ กาแฟนะคะ กาแฟกับอ่ามะเขือเทศนะคะ คือบอกว่าดูหน้าตานะ พี่ๆทุกคนว่ามันมีความอร่อยอร่อย พี่หมิวบอกว่าดูอยู่ดูอยู่สาววีโอ พี่ก็เย็บผ้าอยู่ อืม นะคะหนูจะลงไลฟ์แปดโมงครึ่งนะคะทุกคนนะคะ อืม เรียบร้อยแล้วจ้านะ <chuckles> หนาวไหมล่ะพี่หมิว <chuckles> หนาวบอหนาวบอนะคะ หนาวบอหนาวบอโคราชอ่ะ น่าจะหนาวแบบหนาวเสด็จเสดวแน่เลย หนาวเสด็จเสดวแน่เลย <coughs> หลังจากเรากินกาแฟกินกาแฟแล้วมันก็จะมีสิ่งหนึ่งเนาะเอามาแก้มปุบปิบปุบปิบนะนะคะ มาเด้อนะคะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว กาแฟกับอะไรเนี่ย มามากินอันนี้ด้วยกัน เดี๋ยวกาแฟ <chuckles> มากินนี้ด้วยกันขนมขนมขนม อืม ขนมอะไรเอ่ยนี่นะคะ เป็นขนมที่แบบ อันนี้อันนี้น้องๆเขาทำรู้สึกว่ามันจะใส่อะไรนะเดี๋ยว มันจะใส่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ทุกคน คือเนี้ยถ้าไปถ่ายรูปตอนช่วงเนี้ยมันจะสวยอาหารน่ะ ถ้ามันเป็นอาหารถ้าถ่ายช่วงช่วงเนี้ยจะช่วงช่วงช่วงแปดโมงเนี้ยจะสวยนี่ทุกคนเห็นไหม อันนี้คือสาววีโอบังนะคะเราก็หามุม หามุมกล้อง หามุมอะไรนี่นะคะ แต่ถ้าเป็นของพี่หมิวนะ พี่หมิวอ่า เป็นเย็บผ้าใช่ไหมช่วงถ้าเย็บผ้าถ้าเราจะทำโฆษณาของเราอะทำโฆษณาทำคลิปวิดีโอของเราอะ <coughs> ให้สวยๆอะพี่หมิว ช่วงเวลาบ่ายสองนะคะ บ่ายสองบ่ายสองโมงนะจะถ่ายรูปออกมาสวย ผ้าจะคมชัดนะคะ แต่ถ้า